ใต้แป้น Story หนึ่งในนักบาสที่มีฟอร์มการเล่นที่ดีมากๆใน NBA Playoff นะครับ แล้วก็ถูกขอมาอย่างยาวนานนะครับ วันนี้คลิปชำแหละฟอร์มกลับมาแล้วนะครับ ในวันที่ไม่มีบาส นักบาสที่ถูกขอมาเนี่ย นั่นคือ Jalen Brunson Jalen Brunson เล่นในตำแหน่ง point guard ใส่เสื้อเบอร์ สิบเอ็ด ที่ newyorkknicks นะครับ เขามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร หรือ หกฟุตสอง เขาหนักอยู่ที่ แปดสิบหก กิโลกรัม หรือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ Jalen Brunson เนี่ยเกิดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าหก ปัจจุบันเจ้าตัวอายุ ยี่สิบหก ปีแล้วนะครับ Jalen Brunson นะครับถือว่าเป็นนักบาสยอดฝีมือตั้งแต่ในวัยเด็กนะครับ ในปี สองพันสิบสี่ เขาติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาในชุด ยู สิบแปด ปี สามารถพาทีมชาติสหรัฐอเมริกา คว้าแชมป์ฟีบ้าอเมริกัน ยู สิบแปด แชมเปี้ยนชิพ และก็ในปีถัดมานะครับ ในปี สองพันสิบห้า เจ้าตัวสามารถติดทีมชาติสหรัฐอเมริกาไปลุยศึกชิงแชมป์โลกที่ประเทศกรีซได้ แล้วก็สามารถคว้าแชมป์ในปีนั้น ด้วยความสามารถของเจ้าตัวเนี่ย เจ้าตัวติด All American McDonald หรือเป็น All Star สำหรับเด็กนักเรียน แปลว่าเขาเป็นตัวเทพมากๆ และก็ในช่วงมหาวิทยาลัยนะครับ เขาเข้าไปเล่นกับวิลาโนวานะครับ เขาสามารถพาทีมคว้าแชมป์ เอ็น ซี เอ เอ ได้ สอง สมัย ในปี สองพันสิบหก แล้วก็ปี สองพันสิบแปด ในปี สองพันสิบแปด เนี่ย เขาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของกีฬามหาวิทยาลัยนะครับ และก็เป็นหนึ่งในสุดยอดผู้เล่นเป็นปีแจ้งเกิดของเจ้าตัวเลยก็ว่าได้ และในปี สองพันสิบแปด เนี่ย Jalen Brunson ได้ draft เข้าสู่ NBA เขาเป็น draft รอบสอง ถูก draft ในอันดับที่ สามสิบสาม ทีมที่เลือกเขาเข้ามาเนี่ย นั่นคือ Dallas Mavericks นะครับ หลังจากนี้จะเป็นเส้นทางใน NBA ของ Jalen Brunson นะครับ Jalen Brunson นะครับอยู่ใน NBA มาละ ห้า ปี เขาอยู่กับ Dallas Mavericks ในปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าเล่าชีวิตย่อๆเนี่ย ในปี rookie ของ Jalen Brunson เนี่ยเขาได้เล่น ยี่สิบเอ็ด นาทีโดยเฉลี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นตัวสำรองเป็นหลักนะครับ เขามีผลงานอยู่ที่ เก้าจุดสาม คะแนนและ สามจุดสอง แอสซิสต์ ในปีที่ สอง ของเจ้าตัวก็ยังเป็นตัวสำรองเป็นหลัก ลงเล่น ห้าสิบเจ็ด เกม เป็นตัวจริง สิบหก เกม เวลาลงเล่นลดลงนะครับ เพราะช่วงนั้นเนี่ย Dallas Mavericks มีวงนอกมากมาย เขาได้ลงเล่นอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า นาทีโดยเฉลี่ย ผลงานตกลงเหลือ แปดจุดสอง คะแนน และก็แอสซิสต์อยู่ที่ สามจุดสาม ครั้ง และฤดูกาลต่อมาฤดูกาลที่ สาม ของเจ้าตัว ในปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย Jalen Brunson ยังได้รับตัวสำรองอดทน แต่ว่าตอนนี้ประสบการณ์ของเขาเพิ่มขึ้น เขาได้รับเวลาลงเล่นอยู่ที่ ยี่สิบห้า นาทีโดยเฉลี่ย มี สิบสองจุดหก คะแนนโดยเฉลี่ยและ สามจุดห้า แอสซิสต์ และก้าวเข้ามาสู่ฤดูกาลที่ สี่ ของ Jalen Brunson เป็นฤดูกาลที่เจ้าตัวฟอร์มระเบิดแตกเลยก็ว่าได้ เขามีผลงานอยู่ที่ สิบหกจุดสาม คะแนนโดยเฉลี่ย สี่จุดแปด แอสซิสต์ สามจุดเก้า รีบาวด์เขาลงเล่นทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า เกม เป็นตัวจริงถึง หกสิบเอ็ด นัด และเล่นอยู่ สามสิบเอ็ดจุดเก้า นาที เป็นปีที่เจ้าตัวแจ้งเกิดเลยก็ว่าได้ และก็พา Dallas Mavericks เนี่ยทะลุไปถึงรอบลึกเลยก็ว่าได้นะครับ ก่อนที่ฤดูกาลนี้นะครับ Jalen Brunson เนี่ยจะย้ายมาอยู่ newyorkknicks และก็มีผลงานระดับ All Star เขาทำคะแนนอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง คะแนนโดยเฉลี่ย เป็นอันดับที่ ยี่สิบ ของลีก เขา rebound อยู่ สามจุดห้า ครั้ง เป็นอันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ของลีก เขา assist อยู่ หกจุดหนึ่ง ครั้ง เป็นอันดับที่ สิบแปด ของลีก เขามี field goal สูงถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ สี่สิบแปด ของลีก เขามี free throw ยิงสูงถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่ ห้าสิบสาม ของลีก และ สาม คะแนนยิงอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ในอันดับที่ สิบสี่ ของลีก นี่คือหนึ่งในการจ่ายที่น่าสนใจมากๆนะครับ หลังจากนี้นะครับจะไปดูแมวมองว่าเขาคิดยังไงกับ Jalen Brunson กันบ้าง เขาบอกว่า Jalen Brunson เนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ การมีเขาอยู่ในสนามเนี่ยเขาสามารถจบสกอร์ได้ชัวร์มากๆ การเล่นการ jump shot การ fadeaway การเข้าไปหยุด floater พื้นที่สีวงในเนี่ยเป็นอะไรที่ Jalen Brunson ชอบมากๆ การมีเขาอยู่จะสามารถเพิ่มสกอร์ให้ทีมได้ และก็ Jalen Brunson เนี่ยแม้ว่าจะเป็นการ์ดจ่ายที่มีบอลในมือเยอะมาก แต่เป็นคนที่ turnover น้อย เขาเป็นการ์ดจ่ายที่มีความว่องไวทำให้เขาสามารถป้องกันได้ดี และก็ Jalen Brunson เนี่ยมีกล้ามเนื้อมากกว่า point guard ทั่วไป ความแข็งแกร่งตรงนี้ทำให้เขาเปิดเลนทะลุเข้าหาห่วงได้ดีมากๆ สิ่งที่ Jalen Brunson ยังขาดไปเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในการ์ดที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่มันโดดเด่น เขาจะทำสกอร์โดดเด่นก็ไม่ใช่ pure scorer เขาจะเป็นคนสร้างเกมก็ไม่ใช่การ์ดจ่ายตัวหลัก เขาไม่ได้มี playmaker skill ขนาดนั้น เขามองว่า Jalen Brunson เนี่ยทำได้ทุกอย่าง แต่ว่ายังไม่มีจุดไหนเนี่ยที่โดดเด่นจนเป็นจุดขายของเขา เรียกว่าเก่งทุกอย่างแต่ยังไม่มีอะไรที่แบบเก่งแบบสุดๆนะครับ เขามองว่าข้อเสียของ Jalen Brunson เนี่ยเป็นการ์ดจ่ายที่ตัวเล็ก และก็ wingspan เนี่ยไม่ยาวมาก เขามี wingspan อยู่หกฟุตสี่ซึ่งในเกมการเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมรับเกมป้องกันเนี่ยมันทำให้ตัวเขาเนี่ยไม่ได้น่าสนใจมากนักในการที่มี wingspan น้อยขนาดนี้นะครับ สรุปสุดท้ายเนี่ยแมวมองบอกว่า Jalen Brunson เนี่ยนี่คือหนึ่งใน combo guard ที่มีประสิทธิภาพมากๆใน NBA ถ้าเป็นการ์ด backup ตัวหลักเนี่ยจะเป็นอะไรที่เหมาะสมกับเขาแบบสุดๆนะครับ นี่คือมุมมองจากแมวมองนะครับ หลังจากนี้จะไปดูสถิติในปีนี้ว่า Jalen Brunson ทำอะไรไปบ้าง Jalen Brunson ในฤดูกาลนี้เนี่ยเขายิง สอง คะแนนไปทั้งหมด หนึ่งพันยี่สิบสาม ลูก ลงไปทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบหก ลูก field goal สูงถึง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนยิงอยู่ สี่ร้อยสอง ลูก ลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ ลูก field goal สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การจบสกอร์ที่ห่วงเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากๆ เขาจบสกอร์ที่ห่วงทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง ลูก ลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูก เปอร์เซ็นต์สูงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ระยะกลาง สาม ฟุตถึง สิบ ฟุตเนี่ยระยะใกล้ห่วงเนี่ยเขาจบสกอร์ไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ ลูก เป็นระยะพื้นที่สีที่เจ้าตัวชอบนะครับ เขามีเปอร์เซ็นต์สูงถึง ห้าสิบ เอ็ดเปอร์เซ็นต์ ระยะ สิบ ฟุตถึง สิบหก ฟุต ระยะกลาง เขายิงอยู่ สองร้อยห้าสิบสาม ครั้ง ลงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครั้ง field goal สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และระยะกลาง สิบหก ฟุตถึง สาม แต้มเนี่ย เขายิงอยู่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ครั้ง ลงไปทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ลูก field goal สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม คะแนนของ Jalen Brunson เนี่ย เขายิงอยู่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยิง สองร้อย ลูก ลงไป หนึ่งร้อยหกสิบ ลูก มุมที่มันโดดเด่นของ Jalen Brunson เนี่ย อย่าปล่อยเขาเลยนะครับ ถ้าเรื่องการยิง สาม แต้มเนี่ย นั่นคือมุมล่างซ้าย มุมล่างซ้ายเนี่ย เขายิงสูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ระยะบนหัวกะโหลก เขายิงอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มุมล่างขวา เขายิงอยู่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า Jalen Brunson เนี่ยเป็นหนึ่งในการ์ดที่สามารถยิงได้ทุกระยะ และก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆ ถ้ามองลึกลงไปอีกว่า Jalen Brunson เนี่ยชอบอะไรในการเล่นเกมรุกนะครับ จุดที่เขาชอบมากที่สุดเนี่ยเขาใช้อาวุธการ jump shot เป็นหลัก การเข้ามาทำ step และหยุด jump shot เนี่ยเป็นอะไรที่ร้ายกาจมากๆ ปีนี้เขา jump shot ไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ลูก สำเร็จไปทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบห้า ลูก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สูงถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือหนึ่งใน point guard ที่ยากจะหยุดนะครับ เขาเป็นคนที่สามารถทะลุทะลวงเข้าหาห่วงได้ดีมาก แล้วก็ใช้ความแข็งแกร่งสร้างพื้นที่เพื่อจบสกอร์ ถ้าเรื่อง สอง คะแนนเนี่ย Jalen Brunson ร้ายกาจมากๆนะครับเอาละครับ คิดเห็นอย่างไรกับการจ่ายคนเก่งที่สามารถแจ้งเกิดในช่วงนี้อย่าง Jalen Brunson นี่คือหนึ่งในการ์ดที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นของแท้ ในปีที่ผ่านมานะครับ เขาสามารถแบก newyorkknicks มาไกลเหลือเกิน คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาได้เช่นเคยนะจ๊ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ